พ่ออีบ่เห็ดเผิงดำครับปื๊ดถูกดอกงามขนาดนี้ครับ เดี๋ยวพ่ออีบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ อ่าพ่ออีแล้วครับนี่ดอกงามขนาดนี้ครับ ไม่ต้องพ่ออีกแล้วครับนี่ครับ เบิ่ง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  เห็ดเผิงครับ อ่าเป็นยังไงเห็ดแดงกอใหญ่ครับ ลุงเอียวสิพ่อมาครับพออีกแล้วครับเห็ดแดงกอใหญ่ครับ บาดเจ็บพอครับพออีกแล้วครับนี่ จีมก็มีครับ ออกเลยลำปองเลยครับ พออีกแล้วครับ ดอกงามขนาดนี้ครับ เห็ดแดงกอครับ อาเต่าเห็ดของเขาครับเห็ดเห็ดของเขาครับ ดอกงามขนาดนี้ครับเออถูก พออีกแล้วครับ งามยังครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม จอแดนทองเก็บเห็ด ช่องน้อยๆและโดดเดียวช่องนี้ครับ ขอบคุณครับที่เมตตาครับ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่ยี่สิบเก้าเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ กับพิกัดเก่าครับพ่อแม่พี่น้องคือป่าโนนทอง หมู่สามตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ รุ่นสวัสกันครับพ่อแม่พี่น้องว่าจอแดนทองสิเก็บเห็ดอีหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแหน่ แต่สิหมานบ่ครับมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดมันมันว่ายครับรอดกับการที่เห็ดที่เกิดใหม่นํครับว่า มันอีกโดนมาได้สิสิเกิดครับแต่มื้อนี้เฮามาลุ้นกันกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ครับ เชิญครับ ครับเห็ดขาวดินครับ ดอกงามครับ ขาวคือสำลีนี่ครับ ปาดเห็ดปวกครับพี่น้อง แต่ยังมีดอกเดียวทนๆนี่สิ ลุ้นครับสิมานบ่ครับมื้อนี้ครับ เห็ดขาวดินครับ เห็ดขาวดินจะเอาไปแกงไปทอดหรือว่าไปชุบแป้งทอดกระแสเพื่อกันเด้อครับ ดอกเพิ่นสีขาวงามขนาดนี้ครับ พออีกแล้วครับเห็ดขาวดินครับ เอาแล้ว เห็ดผึ่งครับ เห็ดผึ่งท่ามครับ กำลังมาเกิดครับ กำลังพอครับ สงสัยต่อไปเออเกิดขาดกันกันเห็ดผึ่งท่ามตัวนี้เกิดครับ เห็ดน้ำหมากครับ พ่อแม่พี่น้องเห็ดผึ่งดำครับพอแต่สิบ่พอ เห็ดออกห้างแห้งครับ ดอกแข็งงามดีอยู่ครับ พาดพ่อแม่พี่น้องเห็ดผึ่งดำครับดอกแข็งงามดี สุดยอดเลย พออีกแล้วครับ ดอกงามดีอยู่ครับ ดุนครับมาสิมานมาครับมื้อนี้เห็ดปวกครับ ให้มันออกดอกเดียวทั้งทุน เห็ดผึ่งดำพออีกแล้วครับ ดอกงามขนาดนี้ครับ เห็ดผึ่งดำครับ ดอกงามดีอยู่ครับ เชื้อที่ที่ออกห่างครับพ่อมองแล้วดอกครับ เห็ดบดดินครับแล้วยังออกดอกเขียวทนโทษนี่เสีย เห็ดผึ่งดำครับ ดอกงามแห้งครับ เสียที่ที่มีสองดอกครับ
ให้เทพื้นหมองนี้บ่ยอมเทว่าซั่น โอ้ยลนฟ้า
เห็ดผึ่งแอครับหรือว่าเห็ดผึ่งคาเดือดครับ ดอกงามดีขนาดนี้ครับ ดุนๆครับพออีกบ่ ไปแล้วครับ เสียที่เด็ด อยู่ดอกเดียวทนๆแต่ละหม่องครับ แต่กระดอกใหญ่มันหมู่ว่านสงสัยเขาเหยียบบนหมดครับ พออีกแล้วครับ เห็ดผึ่งแอหรือว่าเห็ดผึ่งขาลายครับ แกงมันสิเหนียวหนุ่มดีเด้อครับเห็ด ผึ่งขาลายนี่ครับ ปาดไปโดนๆในช่วงที่เฮาปาดมันสิเป็นสีอยากออกแดงๆจะว่าเขาเอิ้นเห็ดผึ่งขาเลือดนะครับ พออีกแล้วครับ ดอกงานดีอยู่ครับกำลังจูมมันครับ เสียที่เทียบพ่อมองละดอกครับ เห็ดผึ่งแอครับ พออีกแล้วครับเห็ดผึ่งดำครับ ดอกงามครับ หลุนครับกำลังทัวก้นกระตาครับ พออีกแล้วครับ เห็ดผึ่งดำครับ อยู่ดอกเที่ยวต้นโทนป้านผู้เก็บอรรถครับ ดอกง่ายงามดีอยู่ครับ พออีกแล้วครับเห็ดผึ้งดำครับ ลุ้นครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับบัดนี้ เห็ดหายากแห้งครับ เข้าไปสามไม้ครับบัดนี้คือ ห้องขมเมยแล้วก็ดอนวัดดอนเจ้าปูครับมาลุ้นมั้งครับว่าสิเป็นจังได เดี๋ยวนี้ยังอยู่ในดอนวัดอยู่ครับ เห็ดเผิ่งเขาหน่อยครับ ดอกงามครับแข็งดีครับ พี่น้องพอเห็ดเผิงครับ เห็ดเผิงท่ามครับโอ้ยขามันครับ ปานตุ๊กตาลมลุกครับ ดอกงามดีอยู่ครับ ทุ่มนี้มันเห็ดเผิงมันจะ ขามันจะโกนครับ เห็ดเผิงท่ามครับ แต่ดอกงามดีอยู่ครับ เห็ดข้าวดินครับ ดอกงามดีอยู่ครับ นะครับ <coughs> เห็ดผึ่งไข่ครับ นี่มาอยู่ดอกเดียวทนๆมาแต่ที่ว่าพอมา เห็ดผึ่งเขาครับ เอกลักษณ์ของเพิ่นนี่ใต้ดอกเพิ่นนี่ ที่เหลืองงามขนาดนี้ครับเห็ดผึ่งเขาหน่อยนี่ครับ ที่เป็นในลักษณะนี้ ปล่อยแล้วครับ เห็ดผึ่งเขาครับ ดอกงามดีครับ ครับพ่อพี่น้องนี่เห็ด เผิ่งท่ามครับ กำลังเป็นจีมันครับ อีกประมาณสองมือคือที่เขาท่าอยู่บ่จักครับ พออีกแล้วครับ ดอกงามดีอยู่ครับตัวนี้ครับ ตัวบางหันเนี่ยขามันโกนครับ บ่คือเห็ดออกใหม่นะครับ เห็ดออกใหม่เริ่ม ฝนแรกๆกันเห็ดเผิ่งข้ามเพิ่นสิอยากขาตันแน่อยู่ครับ ปล่อยแล้วครับเห็ดเผิ่งข้ามครับ ดอกงามดีครับ หาพี่น้องดอกงามแห้งครับ เห็ดเผิงไข่เราเห็ดเผิงขาวครับแต่ละหมองเอิ่มบ่คือกันครับ คือกันอย่างเดียวคือมันแกงแสบครับ เห็ดลังแหล่ครับ ออกดอกเดียวทนๆครับ แต่ดอกงามดีครับดอกมันแข็งดีครับ เห็ดเผิงเขาครับ ดอกงามดีครับ เห็ดลังแหล่ครับ ดุนครับพี่น้องว่าจอยนั่นท้องสิมานบ่ครับบ่ได้เก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนี่ได้เบิ่งนี่สองมื้อแล้วครับ <coughs> เพราะว่าหยังมัน เห็ดมันว่ายบ่แม่นว่าบ่ได้ไปเลาะเลาะอยู่ครับเห็ดมันหักบ่มีพ่อที่สิได้เก็บครับ เห็ดน้ำหมากครับ ไปแกงไปหมกก็ได้ครับแต่บัดยามแกงเพิ่นสิคือน้ำเย็นตะโฟนี่ครับ สี แดงอ่อนๆเป็นตะเป็นตะกินแห้งครับเห็ดข้าวดินครับ ดอกงามดีครับดอกแข็งดีอยู่ครับ ช่วงพี่น้องเก็บ เห็ดนี่ตัดตีนลงน้ำเลยครับยามไปประกอบอาหารก็ง่ายแล้วก็จะให้ ตีนเห็ดนั้นเป็นเสือต่อไปครับ เห็ดผึ้งดำครับ ดอกงามดีอยู่ครับ เสียที่ที่อยู่ดอกเดียวทนๆครับ เห็ดผึ้งเขาหน่อยครับ ดอกงามดีอยู่ครับ เห็ดผึ้งเทียนหรือว่าเห็ดผึ้งเน้นหน่อยครับ เกิดอยู่ข้างหนทางเลยครับ พออีกแล้วครับ ดอกงามดีครับ เห็ดผึ้งขาวครับ ดอกงามดีครับ ดอกงามสุดยอดกันครับเห็ดผึ้งขาวครับ ขาเป็นขาเลยครับ ว่าแต่สิบ่พอแบบนี้ครับ เห็ดผึ้งดำครับ ดอกงามงามครับ แต่ที่ดีอยู่ดอกเดียวทนๆครับ เห็ดผึ้งเขาหน่อยครับ ดอกงามนี้ครับ เห็ดผึ้งคนตันครับ ดอกงามดีขนาดเลยครับ พออยู่แล้วครับ นกหน่อยนั้นไม่ย่อเย้ยว่ามาหาเห็ด บ่หมาน เห็ดลังแหล่ครับ ดอกงามครับ ครับเพื่อนพี่น้องมาหอดเป็นดอนจะปูแล้วครับไม้ที่สาม มาพอเฮ็ด เพิ่งกระเบาครับมาลุ้นมั้งครับว่าสิประกอบอาหารได้บ่ แข็งอยู่ครับ ไปแล้วครับเฮ็ดเพิ่งกระเบาครับ ดอกงามอยู่ครับ เอาแล้วพอเฮ็ดเพิ่งดำครับ เฮ้ยดอกงามขนาดไหนครับ เฮ็ดเพิ่งขาหน่อยครับดอกงามขนาดเลยครับ ไต่ทองมันเลี้ยง หอยๆเป็นตะแกรงแสบแห้งครับ เฮ็ดเพิ่งเขาครับ สองดอกเลยครับ หล่นมั้งครับที่ดอนจะปูนี่เขาสิได้จักดอกครับ ดอกงามดีอยู่ครับ เฮ็ดเพิ่งกระเบาครับ ดอกงามดีอยู่ครับ เฮ็ดน้ำหมากครับ เฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยครับ อยู่ในที่แคบแห้งครับ เฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยครับ แกงเราแสบเหมือนกันครับเฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยนี่ครับ เฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยครับ เฮ็ดเพิ่งเขากำครับ แล้วยังมาออกดอกเดียวทนๆอยู่สิ แต่ ดอกเป็นงามดีอยู่ครับ ดอกเป็นงามดีอยู่ครับ เฮ็ดเพิ่งด่างแหครับ ใต้ท้องมันจะเป็นสีครับ พออยู่แล้วครับ พาไปพี่น้องพ่อเฮ็ดแดงกอใหญ่ครับ ดอกงามอยู่ครับ พออยู่แล้วครับ สุดยอดแล้วครับ ลุงครับที่พออีกป่ะ อีกแล้วครับ เห็ดแดงกอครับ พาดอกนี้งามแห้งขนาดนี้ครับพออีกแล้วครับ ไปปิ้งป่นกับแซ่บกันครับหอมดีกันครับ พออีกแล้วครับ สีเพิ่นจน สีดแล้วครับ ไปแกงกาแฟด้วยกันกับเห็ดแดงกอนะครับ พออีกแล้วครับกำลังจีมเลยครับ เห็ดแดงกอพออีกแล้วครับ อ่า แดงแจ๊ะเลยครับ ดุนครับ เครื่องตาแล้วครับเมื่อนี้ ดุนว่าสิพ่อเฮ็ดจังอีกครับ แล้วสิมานบ่ครับ เฮ็ดปวกดำครับ แต่ยังบอกดอกเที่ยวทนๆสิครับ ธรรมดามันจะออกเป็นหมู่นะครับ โอ้ยเอาหยากขนาดนี้ครับ จนขามันขาดครับมีดสั้นครับ ครับ เฮ็ดเพิ่งดังแหครับ อาดพี่น้องเฮ็ดเพิ่งดำดอกนี้มันเป็นหายเลยครับ ดอกงามครับ ดอกง่ายดีครับ หอย หอยถาก อาดเห็ดรังไข่ครับ ปีหอมครับ สุดยอดเลยครับ เห็ดผึ่งอีตันครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับเสียที่ที่มีห้อยถือกัดครับ บ่งกือมาจักตรงท่านครับ ออกดอกเดียวทนๆครับ มีดอกเดียวทนๆบ้านผู้เก็บปลดครับ เห็ดออกห่างแห้งครับ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าอยากมาเห็ดอยากสวนฝ่าวเด้อครับ บางหันเห็นคนทั้งบ้านอื่นมาหาบ่ได้พ่อแกงเลยครับ คนมาแต่ทั้งไกลครับพากัน มานั่งสิบกว่าคนครับ เห็ดแดงกอครับแดงกอหน่อยครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับ ขายาวอยู่ครับ เห็ดเพิ่งเขากำครับ ในหมวกขางมันทางดอกเดียวต้นทนสิครับ ดอกงามดีอยู่ครับ มาเบิ่งผลงานของเราครับวันนี้ ได้ สามส่วนหาของกระตาอยู่ครับ อันนี้ ที่เรียกว่าแต่สิบ่ได้ปานนี่ มืออื่นเก็บตัวไม้ครับ ราคาหมันตัวเก่า ครับ พ่อแม่พี่น้องมักน้ำบ่อครับจนนั้นท่องเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับก่อนอื่นกะ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจนจบ ขอบคุณครับที่เมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ครับ คันมักกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอยนนทองนำในเด้อครับ ฟังว่าพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆช่องนี้ครับ สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงพบที่ความสุขความเจริญ ถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมาปรารถนาร่ำรวยกันทั่วหน้า อโรคยา ปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนครับกราบสวัสดีครับ